เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Samkok MOE กับผมนายขนดกอีกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาแนะนำตัวละครระดับ ยู อาร์ ซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวละครสองตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วนะผมให้มันคือที่สุดของเกมนี้แล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าสองตัวเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างนะครับโดยเริ่มต้นนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือพ่อหนุ่มลิปโป้นะครับนี่สุดโหดของเราตัวนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็คือมันเนี่ยสามารถไปได้ทุกที่ในเกมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการตีบอสนะครับการเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องต่างๆนะฮะหรือว่าจะเป็นการ พี วี พี เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่า skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ชนิดที่ว่า ยู อาร์ ตัวอื่นเนี่ยสู้แทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับและสำหรับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนั่นก็คือนี่เจ้าซุนเซ็กตัวนี้เลยนะฮะโดยเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ตีบอสได้แรงที่สุดในเกมแล้วนะท่านผู้ชมเอาล่ะทีนี้นะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมว่าเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวละครลิปโป้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับโดยเจ้าตัวละครลิปโป้ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะมันอยู่ที่ skill ของเขานั่นเองโดย skill หลักของเขานะครับก็คือ skill เจ้าสงครามจุติตัวนี้เลยนะครับซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้แรงอะไรสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจุดเด่นของมันนะครับก็คือเจ้า skill ตัวนี้มันจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเราเองเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญท่านผู้ชมมันสามารถซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่านะฮะในหนึ่งแมตช์ที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยถ้าเรายิ่งใช้ skill ตัวนี้เยอะเท่าไหร่นะครับอัตรา critical ของตัวลิปโป้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตีกันขี้แตกเลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญนะครับนอกจากมันจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเราแล้วเนี่ยมันก็ยังเพิ่มในส่วนของ critical damage หรือว่าความแรง critical ให้กับเราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและยังไม่หมดเท่านั้นท่านผู้ชมมันยังมีอีกนะครับก็คือในขณะที่เราใช้เจ้า skill ตัวนี้ออกไปเนี่ยตัวละครลิปโป้ของเรานะครับมันจะเป็นอมตะถึง สิบห้า วินาทีด้วยกันซึ่งบอกเลยนะท่านผู้ชมว่า skill ที่มันทำให้ตัวละครของเราเป็นอมตะได้นานขนาดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรโกงแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะมันยังมีต่ออีกนะครับโดยเจ้า skill ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยมันจะเปลี่ยน แปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage เนี่ยเป็น เอช พี ให้กับตัวของเราเองซึ่งเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือเจ้า skill ตัวนี้มันจะตีแล้วก็ดูดเลือดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอมตะด้วยโดยท่านผู้ชมลองคิดดูนะว่า damage skill เนี่ยเลเวล สี่สิบห้า อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับก็คือ สามร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเจ้า skill ตัวนี้โอ้โหมันเพิ่มอัตรา critical แบบครั้งละ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฉะนั้นนะครับถ้ามันติด critical ซึ่งแน่นอนนะฮะว่ามันแทบจะติด critical ทุกดอกอยู่แล้วนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่ามันจะดูดเลือดให้กับตัวลิปโป้ของเราเนี่ยหนักขนาดไหนนะฮะอ่ะทีนี้ถ้าคิดว่าเจ้า skill ตัวนี้มันเจ๋งแล้วนะครับผมว่า skill passive ของเจ้าตัวนี้มันเจ๋งกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม โดยเจ้า skill passive ของตัวลิปโป้เนี่ยเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับนี่เจ้า skill แผดเผาตัวนี้ หน้าที่ของมันนะครับก็คือการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดนั่นเองโอ้โหและที่สำคัญนะครับศัตรูที่โดนเจ้าลิปโป้โจมตีเนี่ยจะโดนลด damage ครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โห เอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดู passive อีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับนี่เจ้า passive กล้าหาญตัวนี้เลยนะครับโดยเจ้า passive ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโกงเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าในทุกๆฉากต่อสู้ที่เราเอาลิปโป้ลงไปเล่นนะครับเมื่อเวลาในการต่อสู้ผ่านไปทุกๆเจ็ดวินาทีเนี่ยตัวละครลิปโป้ของเรานะครับ damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นครั้งละ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเจ้าเลเวลของ skill ตัวนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มในส่วนของ damage ที่จะเพิ่มขึ้นทุกเจ็ดวินาทีด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าเจ้าตัวละครลิปโป้ตัวนี้นะครับ damage เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะแต่ในส่วนของ skill โจมตีแล้วก็ skill passive เนี่ยผมบอกเลยท่านผู้ชมว่าคงไม่มีตัวไหน skill โกงเท่ากับเจ้าตัวนี้แล้วนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับมันก็ยังมีในส่วนของเรื่อง skill นักษัตรด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะจัด combo กับตัวละครอื่นในทีมเพื่อที่จะให้ลิปโป้ของเราเนี่ยมันโหดได้แบบทวีคูณเลยนะครับแต่เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับทีนี้ต่อมาเรามาดูตัวละครที่สองกันดีกว่านะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าซุนเซ็กนั่นเองนะผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้คือตัวที่สามารถตีบอสได้แรงที่สุดในเกมแล้วนะแต่ว่าข้อเสียของเขานะครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องเอาตัวนี้เนี่ยไปลงเล่นตามด่านเนื้อเรื่องหรือว่าเคลียร์ wave นั่นเองนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้า skill หลักของตัวนี้เนี่ยมันสามารถโจมตีศัตรูได้ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมว่าตัวละครอื่นๆในเกมเนี่ยเวลาเรากดใช้ skill โจมตีพวกนี้ออกไปแล้วอ่ะมันจะโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มนะจะมีก็แค่ตัวนี้เนี่ยแหละท่านผู้ชมที่โจมตีศัตรูได้แค่ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมลองสังเกต damage ที่ด้านล่างให้ดีซะก่อนนะครับโดย damage ของ skill ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าขนาดเจ้าตัวลิปโป้ว่าดีๆแล้วเนี่ย damage มันยังแค่สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะแต่พอมาเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โห damage คูณเข้าไป หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและในส่วนของ skill ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหวือหวาเท่ากับ skill ของลิปโป้นะแต่ถ้าเราทำการปลุกพลังเมื่อไหร่นะครับเจ้า skill ตัวนี้มันยังสามารถทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยเป็นใบ้ได้ด้วยท่านผู้ชมซึ่งเจ้าการติดใบ้นี้นะครับมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ passive กันบ้างดีกว่าซึ่งเจ้า passive ของตัวนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมาดูที่ passive ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับโดยเจ้า passive ตัวนี้นะครับมันจะทำการเพิ่มค่า Attack ให้กับตัวละครของเราเนี่ยถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการอัพเลเวล skill เนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์ความแรงเข้าไปด้วยนะครับและต่อมานะครับ passive ที่สองซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดเลยนะโดยเจ้า passive ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่ตัวละครซุนเซ็กของเราเนี่ยเลือดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครซุนเซ็กของเราเนี่ยขึ้นมาถึง สี่ จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องของการอัพเลเวล skill เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์ความแรงเพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองและทีนี้นะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะว่าถ้าซุนเซ็กเนี่ยเลือดหายไปสัก หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าเจ้าตัวซุนเซ็กของเราเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นมาขนาดไหนนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมผมว่าเรามาดูในส่วนของ skill นักษัตรกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเจ้า skill นักษัตรตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอภิมหาโหดขึ้นเยอะเลยนะครับโดยเจ้า skill นักษัตรของตัวซุนเซ็กนะครับก็คือเจ้าตามังกรเขียวตัวนี้นั่นเองนะผู้ชมและความสามารถของตามังกรเขียวนี้นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งนะครับที่เข้าฉากต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ พี วี พี หรือว่าการลงด่านหรือแม้แต่การล่าบอสนะครับเจ้าตัวซุนเซ็กของเราเนี่ยจะได้รับค่าความโกรธเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับถึงห้าร้อยสี่สิบแต้มด้วยกันและเหมือนเดิมนะครับในส่วนการอัปเกรดเลเวลเจ้าตามังกรเขียวเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าความโกรธที่เราจะได้รับตอนเริ่มเกมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือเจ้าตัวซุนเซ็กเนี่ยถ้าเราอัพตามังกรเขียวจนเต็มเลเวลยี่สิบเลยนะครับเรียกได้ว่าพอกดเข้าฉากไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดินไปถึงตัวศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าตัวซุนเซ็กตัวนี้มันสามารถที่จะใช้ท่า ultimate ได้ทันทีเลยนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถใช้ ultimate ที่โคตรแรงอันนี้นะครับใส่ศัตรูได้ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าถ้าไม่เรียกว่าโกงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับแต่ความโกงของเจ้าตัวซุนเซ็กเนี่ยมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะท่านผู้ชมมันยังมีในส่วนของการจัด combo ตัวละคร support ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอพามาดูในส่วนของ skill นักษัตรของเจ้าตัวลิปโป้ก่อนเลยโดยในส่วนของตัวลิปโป้นะครับ skill นักษัตรของเขาเนี่ยก็คือตาพยัคฆ์ขาวนั่นเองซึ่งเจ้าตาพยัคฆ์ขาวตัวนี้นะครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เจ้าลิปโป้ทำการโจมตีเนี่ยจะได้รับค่าความโกรธเพิ่มขึ้นมาครั้งละเก้าแต้มด้วยกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมในส่วนของการอัปเกรดเลเวลมังกรขาวเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าความโกรธที่เราได้รับเนี่ยมันมากขึ้นด้วยนั่นเองทีนี้นะครับเราวนกลับมาในส่วนของ skill ลิปโป้กันบ้างท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าเจ้า skill ลิปโป้ตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการซ้อนทับของอัตรา critical ด้วยเท่ากับว่ายิ่งเจ้าตัวลิปโป้มันใช้ skill บ่อยเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งติดคีได้ง่ายขึ้นเท่านั้นและที่สำคัญนะครับ skill ของเขาเนี่ยมีการดูดเลือดด้วยฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะว่าการโจมตีทั่วไปของเจ้าตัวลิปโป้เนี่ยมันจะไปเพิ่มค่าความโกรธนะครับและทีเนี้ยมันก็จะทำให้เจ้าตัวลิปโป้ตัวเนี้ยใช้ skill ท่า ultimate ตัวนี้ได้แบบรัวๆเลยนะฮะเท่ากับว่านะครับสองสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของอัตรา critical ที่จะเต็มแบบโคตรไวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนการเป็นอมตะแบบต่อเนื่องรวมไปถึงการดูดเลือดแบบรัวๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะลง พี วี พี หรือลงล่าบอสก็แล้วแต่นะครับสามารถใช้แทนตัวแท้งได้เลยนะ และที่สำคัญนะครับมันเป็นตัวแท้งที่ damage แรงมากด้วยเพราะว่ามันติดคีบ่อยนั่นเองเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการ combo ตัวละครทั้งสองตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวละครที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเอามา combo กับเจ้าตัวลิปโป้แล้วก็ตัวซุนเซ็กเนี่ยก็คือเจ้าตัวละครเสี่ยวเกี้ยวแล้วก็ไต้เกี้ยวนั่นเองนะครับนี่สองสาวตัวนี้เลยท่านผู้ชมเพราะจุดเด่นของตัวละครสองตัวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการ combo skill นั่นเองนี่กดฟึบเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดลงมาที่ด้านล่างนี่ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าเจ้าตัวไต้เกี้ยวตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเอาตัวเสี่ยวเกี้ยวใส่เข้าไปในทีมด้วยนะครับมันก็สามารถใช้ skill ตัวนี้ได้นะครับซึ่งเจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มค่า Attack แล้วก็ค่าพลังป้องกันให้กับเพื่อนในทีมเราถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะแต่ว่าที่มันเด็ดจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่มค่าความโกรธถึงห้าร้อยแต้มนั่นเองท่านผู้ชมเอาง่ายๆเลยนะก็คือตัวละคร ยู อาร์ สองตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยเรื่องค่าความโกรธค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างโกงแล้วก็แรงด้วยนึกออกไหมแล้วทีนี้นะครับเรายิ่งได้ตัวละครที่สามารถเพิ่มค่าความโกรธให้กับเจ้าตัว ยู อาร์ สองตัวนั้นได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ทีมของเราได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเสี่ยวเกี้ยวตัวนี้นะครับนอกจากจะมี skill combo ตัวนี้ที่เพิ่มความโกรธได้แล้วเนี่ยในส่วนของ skill main หลักของเขาตัวนี้นะครับเขาก็ยังสามารถเพิ่มค่าความโกรธให้กับทุกคนในทีมของเราได้อีกด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยท่านผู้ชมว่านี่มันคือ combo นรกชัดๆเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวตัวละครระดับ ยู อาร์ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับและก่อนจากกันไปนะครับผมก็ได้มีคลิปการต่อสู้จริงของเจ้าทีมตัวละครทั้งสี่ตัวเนี่ยมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม